ส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งพี่น้องประชาชนได้ นำนวัตกรรมสมัยใหม่ ได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ในปัจจุบันนี้ เพื่อที่จะได้ให้การใช้ ชีวิตประจำวันนั้นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รวมถึงสิ่งที่จะเป็นการพัฒนาการต่อยอดเรื่องของ ภูมิปัญญาของท้องถิ่น นะครับ เลือกจังหวัดอุดรธานีได้มาทำกิจกรรมในวันนี้ในส่วนของ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุนันทานะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆ ทางคณะผู้จัดนะครับ รวมถึงผู้
และในลำดับต่อไปค่ะ ต้องใครขอเรียนเชิญ
บริหารนะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ นะครับท่าน คณาจารย์นักวิจัยนะครับ ชุมชนนะครับแล้วก็ผู้แสดงผลงานวิจัยนวัตกรรมทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับก็ใน ฐานะของ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรานะครับผมก็ เนื่องจากท่านที่การได้ติดราชการที่ต่างประเทศนะครับก็ได้มอบหมายให้ตัวกับผมนะครับเข้า มาคมนะครับ ไปใช้นะครับประโยชน์ในพื้นที่โครงการขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับนำ นวัตกรรมไปใช้ประโยชน์นะครับหรือว่าเราเราใช้คำว่า Sit Up นะครับอีสานเซาท์นะครับ ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและภาคใต้ตอนบน นะครับภายใต้แนวคิดนวัตกรรมท้องถิ่น เพื่อเศรษฐกิจฐานรากในวันนี้นะครับนะครับผลงานวิจัยของกลุ่มอาชีพกลุ่มวิสาหกิจนะครับหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ สินค้าจากผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรารวม สิบสาม ร้านค้า และกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับจากโครงการของนักวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนนะครับในส่วนของทุน
ครับเข้ามานะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาราชภัฏทุกแห่ง ก็เอาองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยต่างๆลงสู่ตำบลทุกตำบลในประเทศ ในประเทศไทยเรามีแค่นี้ฮะเจ็ดครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างราชภัฏ สวนสุนันทากับ เอ็น ไอ เอ และก็ นักวิจัยต่างๆจากหลายมหาวิทยาลัย ของเรานะครับ ถ้ามองรอบข้างในห้างเซ็นทรัลเนี่ย product ต่างๆมาจากงานวิจัยทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็น อาหารและยาต่างๆเหล่านี้ งานวิจัยอยู่เบื้องหลังการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเป็นกระทรวงที่เราผมมักจะพูดเล่นๆว่าเป็นกระทรวงที่มีความกับเจ้าของ วี ที ดับเบิลยู เขาก็ชวนผมไปดู ผลงานวิจัยที่พวกเราทำกับเขา นะครับ บียอ มีหลายอย่างนะครับ เรายังมี Science Park เรายังมี เอ็น ไอ เอ มีนู่นมีนี่คอยสนับสนุน นี่คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เรารวมเอาครับ เรารวมพี่น้องประชาชนอาจจะรวมเอากระทรวงกับทบวงมหาวิทยาลัย แล้ว รวมทั้งเอาหน่วยงานจาก บางส่วนของสำนักนายกมารวมกันก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีความ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่ว่าจะเป็นระบบราง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ไม่ว่าจะ เพื่อตอบสนอง ไม่งั้นเนี่ยครับ เป็นแค่คำพูดเท่านั้น ไม่ว่าท่านจะบอกพูดถึงระบบโลจิสติก ไม่ว่าท่านจะท่านพูดถึงระบบราง หรือท่านจะพูดถึง นักรัฐศาสตร์ที่มีคุณธรรมจริยธรรมการสร้างบุคลากรอยู่ที่มหาวิทยาลัยทั้งนั้นนะครับ ซึ่งราชภัฏนี้ให้กับสังคม เราไม่สามารถเสกได้แค่ชั่วข้ามคืนนะครับ แล้วหลายอย่างมากครับ ไม่เพียงแค่บุคลากร แต่องค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ที่ต้องผ่าน
เอาไว้เฮ็ดหยังจ้ะนี่
เอาไว้สกรีนเสื้อค่ะแล้วก็วาดรูปก็ได้ค่ะ
ทางการวิจัย ก็ต้องพึ่งพานักวิจัย
อ๋อ
ที่จะต้องทำต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น
เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
สีธรรมช
อย่างที่ผมพูดคุยกั
สีฟางข้าว
าติ
นเมื่อวานนี้กับคณะทำงานอาจารย์
จากฟางข้าว
ใช่ค่ะ
รจนาเนี่ยว่าดิน ไม่ว่าจะเรื่องของความงามคอสเมติกต่างๆ นักดาราทั้งหลายแหล่ ที่ขายของทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น มากยิ่งขึ้น ผมเห็นดูในทีวี ดาราที่เคยไม่เคยอาจจะไม่เคยพูดคำว่าการวิจัยเลยเนี่ย เริ่มพูดมากขึ้นเพื่อที่จะขายของ แล้วคนสมัยนี้ถ้าเกิดสินค้า ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน ผู้บริโภคก็ไม่ซื้อ ชาวลาวของเราที่มาช้อปปิ้งที่นี่จะได้มีโอกาสได้ดูได้เห็นไม่เพียงแค่องค์ความรู้นะครับผมเราอยากจะให้เขาซื้อสินค้าของเรา เราจะได้บอกกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานวันนี้ที่ประจำบูธต่างๆวันนี้งานวิจัยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ อย่างยกตัวอย่างที่โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลซึ่งผมเชื่อว่าเราทำขับเคลื่อนทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบลพร้อมๆกัน ตอนนี้เราใช้สีธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิน ดอกไม้ต่างๆ เราถูกนำมาย้อมผ้าหมดแล้วนะครับ นะครับ ดินยกตัวอย่างในบ้านเราเนี่ย ดินภูเขาไฟใช่ไหมครับ ดินภูเขาไฟก็มาย้อมผ้า นะครับ ดอกดาวเรืองดอกนู่นดอกนี่ใช่ไหมอย่างโดยเฉพาะยิ่งของผมอยากจะรู้ว่าดินน้ำเชียงพวกเราก็เอามาทำอะไรกันบ้าง นะครับ ซึ่งพวกเราคุ้นเคยกันอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ ถ้าเกิดจะพูดถึงผลงานกระทรวง ผมก็ขอเปิดการแสดงผลงานวิจัย และนวัตกรรมและเวทีเสวนา เพื่อสังคมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ซิทอัพอีสานเซาท์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ตอนบน นะครับซึ่งก็ขอต้องขอขอบคุณ เจ้าของ
พิธีเปิดค่ะ เป็นลายเขียนสีที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านเชียง เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่มีอายุมากกว่า สามพันห้าร้อย ปี จึงอยากจะนำสร้อยเส้นนี้นะคะ ให้กับท่านประธานและประธานร่วมในพิธี ได้คล้องในพิธีการเปิดงานเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขและอายุยืนยาวค่ะ เดี๋ยวขอให้ท่านประธานและประธานร่วมในพิธีนะคะ ได้ทำการถือสร้อยไว้เลยนะคะ เพื่อให้สื่อมวลชนของเรานะคะ ได้ทำภาพข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ นี่คือนวัตกรรมดินเผาสมัยใหม่ จึงมีน้ำหนักเบา แต่ยังคงซึ่งความสวยงามและทันสมัยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้สื่อมวลชนของเราได้ถ่ายภาพนิดหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านดนุท่านดรดนุขาถือสูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะท่านคะอ่านะคะ ภาพจะได้ออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ และดิฉันขออนุญาตนะคะ เป็นการนับเขาดาวถอยหลังในการให้สัญญาณ เพื่อที่จะให้ท่านประธานและประธานร่วมในพิธีทำการคล้องนะคะ เป็นสร้อยนวัตกรรมดินเผาสมัยใหม่ค่ะ ที่ผสมกับดินดำบ้านเชียงของเรา และถ้าเกิดพร้อมแล้ว นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญคล้องคอได้เลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ กับการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรม และเวทีเสวนาผลงาน ทุนนวัตกรรมเพื่อสังคมไปเราคลี่คลายสถานการณ์โควิดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ถอดแมสลงเพื่อทำการถ่ายภาพขอให้เกิดเป็นจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง นะคะ ลงธานีแล้วก็จังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ เรามีหลากหลายนวัตกรรมที่เป็นผลงานวิจัย นะคะ ที่วิจัยได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว นะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชน นักวิจัยนักวิชาการ ผลงานวิจัยที่อยู่บนหิ้งลงมาห้างนะคะ ตอนนี้ทุกผลงานค่ะนะคะ ที่ผ่านการซื้อของพวกเรานะคะ มาจากผลงานวิจัยทั้งสิ้น หรือ เอ็น ไอ เอ ค่ะ ธานีของเราถือได้ว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะในทุกครั้งของการมาเยือนการจัดกิจกรรม นวัตกรรมดินเผาสมัยใหม่นะคะผสมกับดินดำบ้านเชียง เป็นสุภกูลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนครรับมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญค่ะ และขอขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคมสันโสมมนวัฒน์รองอธิการบดีวิทยาเขตนครปฐมไว้เป็นอย่างสูงค่ะ ถือได้ว่านะคะเป็นพิธีการเสร็จแล้วนะคะสำหรับการเปิดงานนิทรรศการของเราค่ะและในลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและประธานร่วมในพิธีค่ะให้เกียรติในการเยี่ยมชมนิทรรศการภาย
จังหวัดเป็นชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชาหมัก
ที่เป็นน้ำนะคะที่คราวที่แล้วทางอาจารย์พัฒนาเป็น
มันเป็นชาแห้ง
ค่ะเป็นแห้ง
แห้ง
เออ
พิษได้ครับ
เป็นพิษได้
เชื้อยังอยู่เหมือนเดิมคุณสมบัติเดิมครับ แล้วก็มาชงกับน้ำพกพาง่ายครับ
อืม อืม
ประจำจังหวัดอุดรครับ มุมมองก็คือว่าที่เขาเนี่ยเดิมเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำหมักอยู่แล้วครับ ครับ แล้วก็ทำมาหลายตัวผมก็เลยนำเสนอเอาดอกจานมาไหมเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมทดสอบบอกแล้วมันช่วยต้านการอักเสบช่วยอะไรได้มีฮอร์โมนมีบูตินเป็นสาร
เออมันมีอะไรข้างใน
ลดการอักเสบแล้วก็เป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติ
อืม
ฮอร์โมนจากพืชเหมือนกับฮอร์โมนเพศหญิงไฟโตเอสโตรเจน บำรุงร่างกาย
ทานแล้วมันจะเป็นอะไรไง
ช่วยให้ระบายทางเดินอาหารแก้ท้องผูกช่วยให้นอนหลับ
สบาย
นะครับแล้วก็ปรับเรื่องฮอร์โมนพวกวัยทองต่างๆนะ
แสดงว่าผมผู้หญิงทานดี
หรือ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็ได้
แล้วผู้ชายล่ะ ผู้ชายจะไปปรับอะไร
อ่าเพราะว่าไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยผู้ชายผู้หญิงก็ต้องมีอยู่แล้วครับมีอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
เอสโตรเจน
เมื่อก่อนเป็นน้ำที่เขาทำเป็นน้ำ
เดี๋ยวนี้ดอกทองจานก็จะไม่เหลือแล้วครับ
ครับ ดอกประจำจังหวัดฮะ
<laughs> ดอกประจำจังหวัด
เขาก็จะเอามาทำนู่นทำนี่กันหมดเปลือกมังคุดก็ไม่เหลือนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่เหลือแล้ว
ครับดีละ
นักวิจัยเอามาทำ เยอะแยะไปหมด คืออ๋อมันเป็นแบบนี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็พร้อม
มีอะไรก็แจ้งมานะตอนนันชาเนี่ย
แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดดื่มได้เลย
เมื่อก่อนเขาอยู่กรม ท้องถิ่นเนี่ยอยู่กับท่านอาจารย์
เขา
นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ชาวบ้านมาขายไหม
มีครับมีตรงบัวตรงนั้นได้ครับ
อยู่รั้วติดกันเมื่อก่อนเนี้ย
ต่อปีนะการความเนี้ย นะครับ ก็จากตากแดดเนี่ยหกชั่วโมง
บริษัทช้างรักเชียงยืน
โอเค
ช้างรัก เชียงยืน รออยู่
เหมือนเดิมครับเหมือนกับตากแต่ที่ ว่า ที่ความยาว ของเทียบเท่า ก็ดีครับที่
ไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ อีสานและก็พื้นที่ภาคใต้ตอนบน จัดขึ้นนะครับมุ่งหวังเพื่อแก้ปัญหาสังคมและลดความเหลื่อมล้ำ ในกลุ่มพื้นที่เป้าหมาย
เอาอย่างเอาอย่างเอานะโอเค
มือด้วย ไปเลยค่ะท่าน
คือชื่อกระทรวงเราชื่อกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับเราก็มีองค์ความรู้อยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ร้อยกว่าแห่ง มี อาจารย์อยู่แสนกว่าคนในในโครงสร้างการทำงานของเราและมีนโยบายหลักของเราเนี่ยเป้าหมายของการสู่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ การที่จะเข้าไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยเราต้องมีบุคลากร ที่พร้อมสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วและหน่วยงานที่ในการสร้างบุคลากรเหล่านี้เนี่ยคือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ ดูการดูแลของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่เราต้องรู้เป้าหมายชัดเจนว่าเราจะพัฒนา บุคลากรในทางด้านไหนซึ่งต่อไปการผลิตบุคลากรเนี่ยเราจะต้องดูจาก demand side ไม่ใช่ supply side คือเราต้องรู้ว่าความเจริญที่ต้องการบุคลากรต้องมีองค์ความรู้แบบไหนเราจะได้สร้างถูกถูกต้องถูกต้องการ ตรงกับความต้องการของพี่น้องตรงกับความพี่น้องตรงกับความต้องการของธุรกิจตรงกับความต้องการของการพัฒนาประเทศ เช่นระบบโลจิสติกระบบ เอ ไอ ระบบ การ สุขภาพ ระบบการบริบาลต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ การเดินทางในต่อไปเนี่ยจะสะดวกขึ้นด้วยระบบรางเป็นต้นและ เอ ไอ ก็เข้ามามีส่วนในการพัฒนาชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น ในทุกๆด้านดังนั้นการพัฒนาบุคลากรพวกนี้เราไม่สามารถผลิตได้ภายในเดือนสองเดือนนะครับ ดังนั้นอวจะต้องมีการคาดการณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมและก็ช่วยกันพัฒนาบุคลากรให้พร้อมกับความเจริญของประเทศ ครับผมงานวิจัยเหล่านี้ที่วันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะรู้ความต้องการของพี่น้องประชาชนเราเคยชอบพูดกันว่าการวิจัยเหล่านี้ของนักวิชาการซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในอุดมศึกษา จะเป็นการวิจัยอยู่บนหิ้งวิจัยเสร็จก็ได้เป็นเล่มได้เป็นกระดาษอยู่ในห้องสมุดนะครับจากการวิจัยก็ส่วนใหญ่จะอยู่บนหิ้งแต่วันนี้เนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่าการวิจัยต่างๆจากหิ้งเรานำมาสู่ห้างจากอาจารย์องค์ความรู้ต่างๆเราให้พี่น้องประชาชนขายของอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเกิดจากการ วิจัย ซึ่งสร้างนวัตกรรมซึ่ง เอ็น ไอ เอ ให้งบประมาณในการให้กับนักวิจัยเหล่านี้ทำผลงานจาก จากหิ้ง ไปสู่ห้างจากการวิจัยสู่ชุมชน เราวันนี้เราจะได้เห็นที่ผมเดินดูเนี่ยก็เราจะเห็นผลิตภัณฑ์สำคัญสำคัญหลายอย่างที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปากท้องของพี่น้องประชาชนซึ่งกระทรวงเราตั้งใจอย่างยิ่งในการที่จะเอาองค์ความรู้ต่างๆลงสู่ทุกพื้นที่ในทุกตำบลอย่างเช่นที่เราเคยทำณเวลานี้ที่มี Impact มากๆก็คือโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล ซึ่งเอาองค์ความรู้ในมหาวิทยาลัยนะฮะสู่ทุกตำบล เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบลทั่วประเทศเป็นต้นครับ
และการวิจัยนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทามีความสอดคล้องกับเป้าหมายของอวไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วในการที่เราเห็นงานวิจัยต่างๆที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ บี ซี จี ในการเอาความรู้ทางด้าน Bio Circular และ Green Economy เนี่ยลงให้พี่น้องประชาชนนะครับเราจะเห็นผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติสร้อยดินดินที่มาจากดินเศษดินจากบ้านเชียงเรานะครับรวมทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้ในการใช้สมุนไพรต่างๆเหล่านี้เข้าไปให้มีประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ดอกทองกวาวที่เราดูความสวยงามตอนนี้ก็นำมาเป็นสู่ชา ดอกทองกวาวที่จะมีส่วนในการฮอร์โมนของ ในวัยทองเป็นต้นนี่ทั้งทั้งหมดเนี่ยจากงานวิจัยทั้งนั้นนะครับซึ่งต่อไปเนี่ย ดอกไม้ต่างๆก็จะถูกนำ มาใช้ในในไม่เฉพาะความสวยงามแต่เรายังจะเอามาใช้ในเรื่องของสุขภาพได้อีกในความสวยงามของผ้าต่างๆก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเปลือกมังคุดก็จะไม่เหลือเปลือกสับปะรดก็จะไม่เหลือแกนสับปะรดก็จะไม่เหลือเปลือกทุเรียนก็จะไม่เหลือเป็นต้นนี่คือ Bio Circular และ Green Economy ที่พวกเราต้องตั้งใจทำผ่านงานวิจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างของวันนี้นี่เป็นแค่ นี่เป็นแค่ เล็กน้อยนะครับ เรายังทำมีหลายอย่างมากที่ในเมื่อเดือนก่อนเราก็มีงานเทคโนมาร์ท นะครับที่พาราพารากอนที่กรุงเทพสี่ร้อยผลงานการวิจัยในการเอางานวิจัยสู่ชุมชนต่างๆมีการไปเป็นการวิจัยเรื่องการฉีกเนื้อหมูนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดฮะ เล็กๆน้อยๆณวันนี้เนี่ย เรา วิทยาศาสตร์ไม่ได้ไกลตัวเราวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องครัวเราอยู่นะอยู่ในอาหารที่เรากินอยู่ในเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยพวกเราบางทีบางคนย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติกันแล้วนะครับ การล้างผักก็มีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งทำให้ผักสะอาดขึ้น ไม่ต้องใช้อะไรวุ่นวายมากมายหรอกนี่คืองานวิจัยซึ่งนักวิจัยของเราเก่งๆเยอะครับผมเห็นได้รางวัลเหรียญทองจากเกาหลงเกาหลีมา เยอะนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายผู้หญิงก็ทำได้กันหมด ผึ้ง ผึ้งต่อไปนี่ก็น้ำผึ้งก็ ไหลออกมาเป็นน้ำก๊อกได้ นะฮะ จากการวิจัยครับหรือแม้กระทั่งหอยทาก หอยทากเมือกหอยทากเนี่ยงานวิจัยก็เอามาทำเป็น cosmetic ได้ครับโดยที่ไม่ต้องทานฆ่าหอย นะครับเอาเมือกของเขาซึ่งมีอยู่หกร้อยสายพันธุ์เนี่ยเอามา สร้างความเต่งตึงซึ่ง ผมก็รอใช้อยู่เหมือนกัน อ่า
สุดท้ายแล้วให้ท่าน
ครับ
ให้ความเชื่อมั่นในปี สองพันสิบห้า เอ้ย สองพันสิบหก ต่อไปค่ะท่านจะ วางนโยบายหรือสนับสนุนหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของวิจัยนวัตกรรมกับมหาลัยทั่วประเทศนะคะ
คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่สนับสนุนงานวิจัยเพราะชื่อกระทรวงเราชื่อกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เอ็น ไอ เอ เขาก็ทำเรื่องนวัตกรรมและส่วนอื่นๆเนี่ยทุกอย่างเหล่านี้นวัตกรรมเป็นคำใหญ่ๆเป็นคำรวมนะครับทุกงานวิจัยสร้างนวัตกรรมทั้งนั้นนะครับ เราจะสร้างนวัตกรรมได้มันต้องเกิดจากการวิจัย ดังนั้นมหาวิทยาลัยต่างๆร้อยกว่าแห่งนะครับหรือนอก นอกเหนือนอกเหนือมหาวิทยาลัยก็ยังขอทุนวิจัยได้ จากหน่วยงานของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่เราจะสร้างขับเคลื่อนประเทศสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วร่วมกันครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะท่านค่ะ
ท่านค่ะงานวันนี้มี มีมี เป็นงานอะไรนะคะที่
ก็จริงๆมันเป็นมันเป็นงานที่สถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรานะครับร่วมมือกับทาง เอ็น เอ นะครับ สำนัก สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับก็คือ สวนสุนันทาเราได้ได้ร่วมมือนะครับได้ได้ทุนการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการวิจัย นะครับเราก็เอามารวมนะครับในส่วนของ ที่ที่จะ สนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยในส่วนของ ซิทอัพ ในส่วนของ ส่วนของอีสานสามจังหวัดและส่วนของภาคใต้ตอนบนสามจังหวัดส่วนของอีสานสามจังหวัดก็จะเป็น ในส่วนของอุดรนะครับนครพนมนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์ นะครับส่วนของภาคใต้ก็จะเป็นในส่วนของชุมพร ระนองนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี นะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ในหกจังหวัดนี้ทั้งอีสานและใต้นี่ก็มาส่วนมาร่วมมือกับสถาบันวิจัยและพัฒนาของสวนสุนันทานะครับก็มาในส่วนของการทำวิจัยนะครับแล้วก็เราก็จะเอา อย่างอย่างที่ท่านประธานได้บอกนะครับว่าคือตอนนี้เราพยายามจะเอา องค์ความรู้จากการวิจัยนะครับลงสู่ชุมชนให้ชุมชนนะครับได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อ เอางานวิจัยที่อยู่หิ้ง ลงมาขายที่ห้างได้นะครับให้ชุมชนมีรายได้ให้ชุมชนได้ได้มีการพัฒนาต่อยอดนะครับอย่างเช่นอย่างวันนี้นะครับกิจกรรมไฮไลท์ที่ที่เป็นในเรื่องของการเปิดเปิดงานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ ดินดินเผาบ้านเชียงนะครับแล้วก็แปรรูปอย่างสมัยก่อนมีแต่เรื่องพวกหม้อ นะครับตอนนี้ก็ทำเป็นเครื่องประดับ พอทำเป็นเครื่องประดับไม่พอนะฮะแล้วก็วิจัยต่อยอดไปเป็นเรื่องของ การใช้ส่วนผสมของเศษ ที่เหลือทิ้งจากการเกษตรเช่นพวก อ้อยที่มีในส่วนของกากอ้อยเหลือทิ้งนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น เศษที่เหลือทิ้งจากการเกษตรมาก็เอามาผสมกับดิน ซึ่งเป็นดินของบ้านเชียงนะครับแล้วก็นำมาทำในส่วนของการผลิตเป็น เครื่องประดับ นะครับผลิตเครื่องประดับแล้วก็ยัง ต่อยอดไปอีกว่าเออทำยังไงเครื่องประดับนี้จะมี จะมีน้ำหนักที่เบานะครับคนใส่แล้วจะนิยมใส่นะครับอันนี้ก็นักวิจัยก็ก็พยายามต่อยอดตรงนี้นะครับไปเพื่อที่จะออกไปเป็นสินค้า แฟชั่นที่จะขายให้กับทั่วไปอันนี้อันนี้คือทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม เราก็จะเอาในส่วนของนวัตกรรมจากงานวิจัยนะครับของของของนักวิจัยเนี่ยนะฮะ ลงมาต่อยอดเพื่อที่จะไปเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับออกเพื่อ ได้ส่งเสริมในเรื่องของชุมชนให้มีรายได้ ให้มีองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะสามารถ แข่งขันในเรื่องของ ความอยู่รอดของชุมชนนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ในอนาคตนี่คือ พันธกิจหลักในส่วนของ ของสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรานะครับซึ่งเราก็ได้รับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติอันนี้คืองานภาพรวมทั้งหมดนะครับวัน งานของสามวันนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดโครงการปิดโครงการก็จะนำเอาสิ่งที่นักวิจัยทำมาทั้งปี นะครับเพื่อที่จะนำมาในส่วนของการแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเวทีเสวนานะครับซึ่งจะมีช่วงบ่ายนะครับแล้วก็การแสดงสินค้านะครับที่ได้มาจาก โครงการวิจัยในปีนี้นะครับเพื่อจะให้ทุกคน ได้ได้ได้รับรู้ได้ได้รับชมถึงถึงนวัตกรรม ที่ได้มาจากงานวิจัยอย่างแท้จริงครับ
อาจารย์เชิญชวน รอบหนึ่งปิดท้ายเชิญชวนคนมาร่วมชมงานนะคะ
ครับในส่วนของในส่วนของ ประชาชนที่อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมเชื่อว่า ในส่วนของงานนี้นะเป็นงานที่ ได้จาก ชุมชน ได้จากภูมิปัญญาของชุมชนนะครับร่วมกับนักวิจัย ซึ่งนักวิจัยก็เป็นบรรดาคณาจารย์นะครับเป็นนักวิจัยที่ที่มีความรู้ ที่สามารถสกัดองค์ความรู้จาก จากในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สินค้านะครับหรือว่า วัตถุดิบจาก พื้นบ้านนะครับมา ที่ผ่านโปรเซสการวิจัยแล้วก็นำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมว่างานนี้เป็น เรื่องของผลิตภัณฑ์เองนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของเสวนาเองวันนี้เป็นเป็นงานที่น่าสนใจมากนะครับก็ต้องเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับในจังหวัดอุดรธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับลองเข้ามาฟังดูว่า มันสามารถทำได้จริงๆนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่อาจจะต่อยอดเป็นมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มใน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 เชิงพาณิชย์ได้ได้จากการวิจัยจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามารับชมและรับฟังในงานในครั้งนี้นะครับ
ค้าที่วันนี้ที่มีมีอะไรบ้างครับ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่มองก็ไม่อย่างเช่นตัวนี้ของอาจารย์นะครับก็จะเป็นในส่วนของ
ชาหมักจาก
ชาหมักชาหมักจากจากดอกทองกวาวอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับที่ที่น่าสนใจก็จะเป็นสามารถที่
ดอกทองกวาว
เช็คผ่านได้เลยนะครับ เช็คผ่านได้เลยนะครับ
ก่อนจะเป็นน้ำ
ครับ
ทีนี้กลุ่มกลุ่มลูกค้าของทางของพี่กลุ่มชุมชนถ้าอยู่อยู่ทางโอมานทางอาหรับ
ครับ ครับ
เราส่งออกเป็นน้ำยากก็เลยพัฒนาออกมาให้เป็นผงแบบนี้
อ่า
ขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถส่งออกต่างประเทศได้ง่าย
ถ้าส่งออกเป็นน้ำมันก็จะมีผ่านการตรวจสอบอะไรเยอะแยะ
ยากใช่ครับยาก
ก็ส่งออกเป็นเป็นพวกนี้เลย
ใช่
นี่นี่ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ในเรื่องของ ในเรื่องของไอ ทาง ดินบ้านเชียงที่ทำเป็นพวก จากวัสดุเหลือทิ้งนะครับจากจากเกษตรกรรมเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็นำมาเป็น นำมาเป็นในส่วนของเครื่องประดับ นะครับเครื่องประดับแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดจากอันนี้ของสุนทรเองประมาณสิบสามงานสิบสามผลิตภัณฑ์ที่
สิบสามผลิต
ที่ ที่ที่เปิดบูธอยู่ในตอนนี้
ภัณฑ์
นะครับที่เปิดบูธอยู่ในตอนนี้ก็คิดว่า นี่คือประโยชน์จากนี่คือประโยชน์จากจากการทำวิจัยนะครับแล้วก็เราสามารถเอางานวิจัยนะครับมาเป็น มามาสร้าง product แล้วก็เป็นในส่วนของ ในส่วนของการการแปรรูปเป็นเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ขายในในที่สุดได้อันนี้ จากจากหิ้งสู่ห้างจริงๆอันนี้อันนี้มีประโยชน์กับ
อืม
กับกับทุกท่านนะครับคิดว่าถ้ามีเวลาลองเสียสละเวลามามามาเยี่ยมชมนะครับมามาดูผลงานของนักวิจัยนะครับผลงานจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรานะครับร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้นะครับ
ขอบพระคุณมาก